โคเรียคิงกระทะเคลือบหินอ่อน 8 ชั้น เทคโนโลยี nano silver จากประเทศเกาหลี พัดลมฮาตาริ รถจักรยานยนต์ Honda Move ใหม่ The Pizza Company 11 12
Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
เพื่อนพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาชอบคุณมากเหมือนกัน เอาคุณชอบจ่าใช่ไหมมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเขาชอบคุณมากเหมือนกันแล้วเขาก็ส่งคลิปมาฝากพี่มาให้คุณดูด้วยเขาเป็นแฟนคลับคุณพร้อมยัง อ่ะ
น้องพลอยชมพูใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ผมจาพนมยีรัมครับผม แล้วก็สวัสดีน้องพลอยชมพูนะครับ ผมจำได้ว่าในงาน gala premiere นะครับ ในงานเปิดหนังของผมนะก็
เอาเลย
สเก็ตเทรดนะครับ แล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เอาช็อกโกแลตเนี่ยมาให้ผม ผมรู้สึกแบบประทับใจมาก แล้วก็โอ้ย เป็นช็อกโกแลตในงาน premiere ในงานเปิดตัวหนัง ซึ่งเป็นครั้งแรกครับที่ผมได้ช็อกโกแลต รู้สึกประทับใจแล้วก็ติดตาม follow เขานะครับใน Facebook แล้วก็ตามว่าผู้หญิงนี้เด็กหญิงนี้คนนี้เป็นใครนะครับ พอเข้าไปดูใน Facebook โอ้โห เขามีความสามารถ
เห็นรูปข้างหลัง
เขามีพรสวรรค์
โอ้ย
มีพรสวรรค์มาก แล้วก็ในการ cover เพลงหลายๆเพลงที่เพลงที่ผมชื่นชอบเนี่ยเพลงล่าสุดนะครับ หนังที่ผมเล่น Fast and Furious 7 See You Again คุณ เป็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างมาก ก็อยากจะสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับ กับน้องพลอยชมพู สู้ต่อไป นะครับ มอบความสุขให้กับแฟนๆของคุณนะครับ เช่นที่มอบความสุขให้กับทุกคนนะครับ ขอเป็นกำลังใจครับให้กับน้องชมพู แล้วก็อัลบั้มซิงเกิลใหม่ครับ ชักดิ้นชักงอครับ ติดตามแน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ
เฮ้เดี๋ยวพี่ส่งเดี๋ยว
ขอบคุณพี่จาด้วยนะ
พี่ see you again เดี๋ยวพี่จะส่งไปให้กับเรา
โอ้ยแม่แม่ตื่นเต้นดีใจ
เป็นยังไงบ้างไอดอลของเรา
ไม่มีใจ
ทักทายมา
อ่ะ ไม่มีใจจำไม่ได้อ่ะ
เขาเองก็ทำฝันได้เป็นจริงแล้วใช่ไหมครับได้เล่นหนังฮอลลีวูด
ค่ะ
ฝันของเราคืออะไรบอกพี่วูดดี้สิ
อยากเป็นนักร้องระดับโลกค่ะอยาก go inter ค่ะ
วางไว้หรือยังว่าจะ ไปยังไงต่อ
ก็อยาก สิ่งต่อไปที่อยากทำก็อยากทำเพลงสากลอยากทำเพลงอังกฤษค่ะก็กำลัง จริงๆทำเพลงออกมาเสร็จแล้วก็กำลังคุยกับค่ายอยู่ว่าจะทำออกมายังไงดีค่ะ
แม่สวยแม่สวยเหมือนลูกเลย
ขอบคุณค่ะ
แม่สวยเหมือนลูก
เป็นคนเส้นตื้นค่ะ มีอะไรนิดหน่อยหนูก็หัวเราะค่ะ
เฮ้ยแต่ของเราไม่ต้องเราหุ่นโอเคแล้ว
หนูเห็นพี่วู้ดดี้ออกกำลังกายแล้วแบบโอ้โห สุดยอดเลยอะลดเร็วมากเลยแล้วแบบ
ตอนนั้นใช้เวลาประมาณ60 วันไปออกงานแล้วมันเหนื่อยๆอะกะเพราแบบอร่อยเนาะ
ใช่
แซ่บในกองอาหารกองเนี่ยโอ้ยอร่อย
สุดๆเลยค่ะเมื่อวานก็ไปถ่ายละครมา
แล้วเราตอนนี้ถ่ายละครเรื่องอะไร
เรื่องบัลลังก์เมฆค่ะรับบทเป็นวิรินค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่ มีพี่อ้อมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่มันไม่ต้องร้องอยู่ใช่ไหม
ไม่ค่ะใช่ค่ะ
ได้เล่นกี่ตอนนะ
เล่นประมาณ10ตอนสุดท้ายอะค่ะทั้งหมดจะมี30ตอนนะคะ
แต่ละครนี่ดังมากทุกคนพูดถึงอะ
ไปด้วยค่ะ
และใครเป็นแฟนเรานะเล่นเป็นแฟนเรา
พี่มาจุฑาวุฒิค่ะ
มาร์ทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และทำงานกับเขาได้โอเคไหม
สนุกดีค่ะพี่มาชอบแกล้งหนูด้วย
แล้วเวลาเจอมาร์ทถามถึงปันปันมะ
ก็จริงๆก็แบบมีพี่ๆทีมงานแบบถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบ ก็ฟังก็แจมอะไรอย่างเงี้ย
แอบฟัง
ใช่ค่ะ
แต่เรายังไม่มีแฟน
ไม่ค่ะหนูจริงๆไม่ค่ะก็หนูทำ
ไม่เคยมีเลย
cover แล้วพอเห็นว่ามันมีคนดูเยอะแล้วแบบประสบความสำเร็จหนูรู้สึกมีแรงผลักดันแล้วก็มีแรงบันดาลใจจนแบบรู้สึกว่ามันไม่มีเวลาไปโฟกัสอะไรตรงนั้นนะคะไปโฟกัสที่งานดีกว่าที่ cover YouTube ของหนูดีกว่า จะกล่าวถึงองค์สี กษัตราออก จากภาราเข้าเดิน ดง
เฮ้
ในใจมันชักดินชักงอทำหน้าตาแต่ใจเนี่ยชักดินชักงอ
พี่ใช่ไหม
สนุกค่ะสนุกค่ะแต่ว่า
พี่เสียดายที่ไม่ได้ไป
วันนั้นตื่นเช้ามากเสียงแหบมาก
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร
แล้วปกติตื่นมาแล้วต้องวอร์มก่อนไหม
จริงๆก็ต้องวอร์มแต่ว่าหนูไม่ค่อยวอร์มค่ะ
ก็เลยอยากจะรู้ว่าเรามีวิธีวอร์ม
ก็มีไล่สเกลค่ะแบบว่า หรือว่า กุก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 อะไรประมาณนี้ค่ะ
ทำไมกูมันจะช่วยยังไงอะ
เหมือนกับมันตัดคำให้สั้นลงอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็ การฝึกการออกเสียงอะไรประมาณนั้นนะคะ
และเราสามารถโฮโน้ตได้ยาวขนาดไหน
อันนี้ไม่แน่ใจ
คิดว่าปอดคุณกับปอดพี่ใครใหญ่กว่ากัน
พี่วูดดี้หรือเปล่าคะ
ชอบโน้ตตัวไหนเลือกมาหนึ่งตัว ที่สบายสุด โอเค เราจะแข่งกัน
ได้ค่ะ
ถ้าใครแพ้ถ้าคุณแพ้คุณจะให้อะไรพี่
ให้อะไรดีคะ พี่วูดดี้อยากให้หนูให้อะไรคะ
เลี้ยงข้าวให้พี่เลี้ยงข้าวมื้อนี้ให้พี่ที่ร้าน Hello Kitty โอเค
ได้ไหมหมา
แล้วถ้าเกิดพี่แพ้อยากได้อะไร
อยากให้พี่วูดดี้บริจาคให้กับบ้านนางฟ้าของสัจจรค่ะ
โอเค จัดไป หนึ่งสอง เธอชนะครับเธอชนะ บ้านนางฟ้าของ
สัจจรค่ะ
สัญจรได้เงินของเราไปเดี๋ยวนี้เลยครับถือว่าเป็นการเลี้ยงวันเกิดให้กับพลอยชมพูด้วยนะครับแล้วก็เงินที่เขาได้ทั้งหมดเนี่ยเขาจะนำไปทำอะไรนะครับ
ค่ะ เอาไปจ่ายค่ายาแล้วก็ค่าอาหารแล้วก็ค่าที่พักให้กับ น้องน้องหมาน้องแมวอะค่ะเพราะว่าเขาก็เพิ่งต่อเติมมาใหม่เป็นแบบว่าเป็นคล้ายๆแบบเป็นโรงให้น้องแมวน้องหมาอยู่ค่ะเพราะว่ามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะแต่ว่าไม่มีใครมารับเลี้ยงเลยก็เลยต้องสร้างต้องต่อเติมใหม่ค่ะก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงค่ะ
โอเคฝากด้วยนะครับนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
มาที่ โอ้แล้วเราเจอกันอีกเนาะ
ได้ค่ะ
เราเจอกันเราต้องเจอกันเรื่อยๆ
ได้ค่ะ
อัปเดตเรื่อยๆนะ
ได้ค่ะอยากเจอพี่วูดดี้
แล้วมีอะไรบอกทีมงานเช่นแบบอยากจะมาเจอพี่วู้ดดี้ออกรายการบอกเลยเพราะเรามีพื้นที่ให้พลอยตลอด
ไม่ขอบคุณนะคะ
นะครับ I'm your big fan I'm your big fan
ไม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ชักดินชักงอ
และถ้าใครอยากจะดูคลิปพลอยชมพูแหล่อีกแล้วเราก็เข้าไปดูเลยละครับที่หน้า YouTube ของเรา Woody Talk ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย
พูดสิที่ว่า love ไม่ love ฮ่า Say it hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love พูดสิที่ว่า love ไม่ love ฮ่า Say it hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love